สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสองจุดแปดเจ็ด ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสองจุดสามเจ็ด บวกขึ้นมาประมาณ สี่จุดศูนย์สี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ การคำนวณของรอยเตอร์และข้อมูลของคณะกรรมการซื้อขายสัญญาล่วงหน้าสหรัฐ พบว่าสถานะซื้อสุทธิในดอลลาร์ในรอบสิ้นวันที่ เก้า พฤษภาคม ลดลงแตะระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมของปี สองพันสิบหก ทั้งนี้สถานการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยบวกพยุงราคาทองคำไว้ แต่อย่างไรก็ตามดอลลาร์และราคาทองคำอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบต่อไป เพราะนักลงทุนยังปรับตัวรับกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในเดือนมิถุนายน ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยหนุนจากเยอรมนีคาดเศรษฐกิจขยายตัวแข็งแกร่งต่อไป กระทรวงเศรษฐกิจของเยอรมนีรายงานประจำเดือนว่ามีการคาดการณ์ว่าแนวโน้มเศรษฐกิจจะมีการขยายตัวแข็งแกร่ง โดยการอุปโภคและบริโภคของภาครัฐรวมถึงภาคเอกชน มีทิศทางที่สดใส รวมถึงการส่งออกจะเพิ่มขึ้นในระดับปานกลาง ทั้งนี้เศรษฐกิจอาจมีการขยายตัว ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรก ซึ่งสะท้อนให้เห็นระดับการจ้างงานและการสร้างงานที่ดีในปีนี้ ขณะที่ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงหนุนเพิ่มเมื่อญี่ปุ่นเผยเกาหลีเหนือมีความคืบหน้าทางด้านเทคโนโลยี หลังจากยิงขีปนาวุธในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นมีการแถลงต่อสื่อมวลชนในวันนี้ว่าการทดลองขีปนาวุธครั้งล่าสุดของเกาหลีเหนืออาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าโครงการขีปนาวุธของเกาหลีเหนือมีความคืบหน้าทางเทคโนโลยี ซึ่งการยิงขีปนาวุธครั้งล่าสุดสะท้อนให้เห็นถึงระดับการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีที่อยู่ในระดับที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตามทองคำยังได้รับแรงกดดันจากธนาคารกลางจีนเปิดเผยปริมาณการขายสกุลเงินต่างประเทศสุทธิลดต่ำลงที่สุดในรอบ สอง ปีในเดือนเมษายน การขายอัตราแลกเปลี่ยนสุทธิของธนาคารกลางจีนลดลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ สอง ปี ขณะที่ปริมาณเงินทุนไหลออกลดลงท่ามกลางการควบคุมด้านกฎระเบียบที่เข้มงวดของภาครัฐ ทั้งนี้ดอลลาร์อ่อนค่าลง ขณะที่การคำนวณของรอยเตอร์โดยอิงข้อมูลของธนาคารกลางจีน พบว่าจีนได้ขายสุทธิเงินตราต่างประเทศสุทธิอยู่ที่ระดับ สี่จุดสอง หมื่นล้านหยวน หรือว่า หกจุดศูนย์เก้า พันล้านดอลลาร์ในเดือนเมษายน ลดลงจากระดับ ห้าจุดสี่เจ็ด หมื่นล้านหยวนในเดือนมีนาคม การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยดัชนี Empire State Index ครั้งก่อนอยู่ที่ระดับ ห้าจุดสอง ครั้งนี้คาดการเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดจุดหก สามทุ่มคืนนี้ทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยดัชนีตลาดที่อยู่อาศัย ครั้งก่อนอยู่ที่ระดับ หกสิบแปด ครั้งนี้คาดการทรงตัวที่ระดับเดิม สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม และ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หากราคาทองคำยังคงทรงตัวเหนือโซน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อย่างแข็งแกร่ง แนะนำนักลงทุนเข้าซื้อทำกำไรระยะสั้น โดยหวังว่าราคาจะขยับขึ้นชนแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่อย่างไรแล้วก็ตามหากราคาทองคำขยับขึ้น แนะนำทยอยแบ่งทองคำออกขายบริเวณโซนแนวต้านดังกล่าว แต่หากราคาหลุดในส่วนของโซนแนวรับแรก อาจถอยจุดเข้าซื้อลงมาแนวรับถัดไป โดยการอ่อนตัวลงของราคาไม่ควรหลุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ